สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไฟ Channel ดูเราจะมา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวดู พื้นที่จัดเก็บเหลือเท่าไหร่ดูซิ มันเครื่องมันช้ามาก มันก็หนังกำลังคำนวณ ใช้งานได้ พื้นที่ทั้งหมดก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก พื้นที่ภายใน สองร้อยสามสิบแปด ใช้งานอยู่ หนึ่งจุดแปดหก กิก แล้วก็ใช้งานได้ สองร้อยสามสิบแปด กิก หลักข้อมูลที่ในเก็บในที่เก็บข้อมูล สอง สองจุดเก้าห้า กิก โอเค ก็คือพื้นที่จัดเก็บเหลือเท่าไหร่ เราไม่ได้ใส่การ์ด เอส ดี นะ นี่เห็นไหม ใช้งานได้สอง สามจุดสาม กิก เลย ข้อมูล เนี่ย ข้อมูลแชท ข้อมูล ข้อมูลแชทของแอปทั้งหมดก็คือ สามจุดศูนย์สาม กิก โอเค บ๊ายบาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วก็สวัสดีครับ